โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็มีรายการ Gamer Mix Station นะ ก็วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวอีเวนต์ใหม่นะ แล้วก็โหมดใหม่อะไรต่างๆที่อัพมาเมื่อวานนี้นะ ก็มาดูอีเวนต์แรกกันเลยนะครับ Evil Knife Evil Knife คืออะไรนะ Evil Knife เป็นมีดนะ อ่ะ โชว์เลยแล้วกันพี่เกียรพูดเยอะ อ่ะ นี่นะมีดนี้ สามารถสุ่มในสล็อตได้ทันทีนะผมก็เหมือนคล้ายๆ Nether Demon กับ Devil Knife อ่ะเออ Devil Knife ถูกละนะส่วนนี้ครับด้วยดีวเดตนี่ก็เป็น Outer Space เออ นั่นแหละนะ เป็นโหมด Zero Gravity นะ เป็นโหมดไร้แรงดึงดูดนั่นเอง มันจะกระโดดสูงได้ เอาว่าเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ เออ ส่วน Evil Knife นี่เหมือน เออ เดี๋ยวโชว์ Fragment อันนี้นะ ใครคือเติมให้เท่าไหร่ก็ได้ คุณจะได้ 5 ชิ้นส่วน นะ ไม่แน่ใจต่อวันหรือเปล่า ต่อวันนะผม ถ้าคุณเติมหลาย ๆ ครั้งต่อวันมันจะได้แค่รอบเดียวนะ เพราะคุณแบบเติมทุกวันทุกวันวันละรอบอะไรเงี้ย มันก็จะได้ 5 ชิ้นทุกวันนะ โอเค ตามนั้น ส่วนอันนี้เป็น Hero M2 A3 นะ หรือ A1 มันเขียนผิดนะ A1 แน่นอนไม่ใช่ A3 นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย อันนี้ก็เป็น M249 Hero ด้วยนะ ซึ่งถาวรยึดเคมันก็สเปคย้อมแมวนั่นแหละนะครับ รู้สึกมันจะเบากว่า Barrett Ultimate อะไร เออเนาะ มันเวล7เองเนาะ เออโทษส่วนอันนี้ก็ต้องเติม 9.99 นะ ของหนึ่งภายใน1วันเท่านั้นนะ มันจะ random มาให้ระหว่างสองปืนนี้ก็ไปลุ้นเอาเองนะ ส่วน New Rose นะ ตัวละครอันใหม่นะ ก็ถ้าคุณเนี่ย เติม 19.99 หรือว่า 700 บาทนั่นแหละนะ คุณก็ได้ตัวละครใหม่ทั้งสองฝั่งนะ คือตัวสีฟ้าแล้วก็สีแดง ซึ่งเป็นตัวผู้หญิงนะ ซึ่งมันสุดยอดจะเท่มากนะ ซึ่งมันได้ 90 วันเลยทีเดียว ซึ่งเดี๋ยวผมมาดู skill มันนะ ไม่ต้องดูแล้วมั้ง เออ เดี๋ยวไปโชว์รูปแล้วกันนะ เป็นเลือดบวก5แล้วก็ blast proof บวก1นะ blast proof คืออะไรคล้ายๆกันกระสุนมานะ เออแบบ bullet proof ส่วนนี้เป็น AK Platinum นะหรือ Platinum AK ก็ได้นะ เติมไม่ครบ 29.99 ดอลลาร์นะ เออ อ่านครับ เติมให้ครบภายในช่วงเวลาอีเวนต์นะ ก็จะได้เจ้าตัวนี้เลยนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้มันโกงโคตรนะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูนะ Nether Fury Flash อ่ะผมเอาแฟลชพี่แฟลชออกไปดีกว่า Fury ออกผมไม่เป็นทีแล้วนะ วันนี้จะมารีวิวเนี่ย ก็ใส่ปืนใหม่มาแทน ส่วนพกนี่ฮาโลให้หมดครับฮาโลให้หมด อย่าให้เหลือแงบครับดันแพทเมื่อวาน จ็อบเล่นน่าจะโอเคนะ โอเค เราไป test ในโหมดนี้กันก่อนเลยแล้วกัน เยมีโปกิตาซาไม่กดแหลไม่กดผมออกเปลี่ยนห้องแบบนะ ในห้องเดิมผมหาห้องนี้แล้วกันมันหายากนะ เอาเชี่ยไม่ขึ้นแป๊บนึง แหลกโอเค โซโล่แม่งเลยแล้วกันนะผมอาจจะโชว์กากมากนะไม่อาจจะโชว์กากโชว์กากเลยดีกว่านะ อันนี้เป็นตัวผู้หญิงของฝั่ง น้ำเงินนะซึ่งมันไม่มี stat อะไรเพิ่มเลือดไม่ได้เพิ่มนะมันแค่บอก blast proof หรือ bullet proof ก็ได้ผมเรียก bullet proof ง่ายกว่านะ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวถาวรไม่เกี่ยวอันนี้ก็ไม่เกี่ยวอันนี้ก็ไม่เกี่ยวอันนี้เป็นตัวของฝั่งแดงนะใช้ตัวฝั่งนี้ไปแล้ว ลืมใช้ตัวไอ้นี่ให้เอ้ยไม่ใช่ช่วยลืมใช้อะไรนะ ปืนใหม่ให้ดูแป๊บนึง รอผมตายก่อนเลย
Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, soyez prêts pour Aaron Chupa et Albatraoz. C'est parti.
โอเคนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ตายได้โง่ชิบหาย โอเคไม่เป็นไรครับเพื่อการดูตัวอีกฝั่งนะ ปืนใหม่เดี๋ยวเมื่อกี้คือตัวสีน้ำเงินนะ มันไม่ค่อยแตกต่างกันหรอกนะ เนี่ย ส่วนไอเคนี้นะ ผมบอกเลยว่าเกรียนโคตรครับเชี่ย มันเกรียนยังไงนะกระสุนนะครับผม41นัดนะซึ่งมันมากกว่า Dark M38 แบบ โคตรโคตรโคตรเลย คือแต่มันแพงไงมันแพงข้อเสียนะคือมันแพง แล้วก็ใช้พลังงานอัพสูงมากนะคือร่าง8ไปร่าง9เนี่ยมันใช้โอ้โห500,000 กว่าเดี๋ยวผมไปโชว์ให้ดู คือแบบมึง สุดยอดนะ นี่แต่แรงจริงนะถ้าร่าง7แบบเติมมาแล้วมันได้เลยอะไรเงี้ยคือ น่าจะตี31นะส่วนร่างนี้ตี32ซึ่งมันแรงเท่าดาร์ก8และกระสุนแม่งสุดยอด ผมนี่อยากได้เลยคนนี้เกือบได้เติมแล้วแม่งไม่ได้เติมไอ้สัส หัวนี่ร้อนเลย แล้วหัวเฉียดกูแตกUMP มันจะไม่ได้เด็ก อ้าวขึ้นสะพานนะจ๊ะแตกไป เนี่ยคือมันโกงมากนะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็จัดเลยครับนะ29.99มันไม่มีให้กดเติมนะ29.99เนี่ยมันต้องเติมให้ครบเองประมาณ เติม19ก็คือ700กับอีกเท่าไหร่วะ กับอีก500ป่ะ ไม่ถึงดิ เติมอีก300ก็ได้มั้ง ผมจำราคาผิดไม่ได้ไม่ค่อยได้เติม เอาเป็นว่าเติม 19.99 หนึ่งทีแล้วก็เติม ไม่170ก็300แหละนะก็คือ 99.99 ไม่ก็ 7.99 มีป่าวะ 7.9 ไม่มีสิ 6.99 นั่นแหละนะ เอ้ย6ผมไม่แน่ใจราคาเดี๋ยวเอาไปดูราคา ประมาณนั้นแหละคุณก็จะได้ ปืนนี้มาในราคาที่พอดีนะ แต่พี่จอนนี่เหมือนจะเติมโคตรแบบ ถึงก็เอาตัวถาวรฝั่งแดงออกเลย นี่ไอคลิปมาแล้วโอ้โหสัตว์อย่างนี้ไม่ยังไม่หมดแม็กครับคือเยอะมาก เชียตาย นี่ ตาย เชี่ยตุ๋ย เฮ้ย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  แตก ตาย โอเคนะผมเดี๋ยวเราไปหาห้องอีกห้องหนึ่งเล่นกันเลยนะ ก็ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะแล้วพี่จอนก็เพิ่งอัปเดต M36 เสร็จเดี๋ยวผมจะไปลอง test มันมีอะไรเปลี่ยนไหม เล่นในโหมด ทีเหมือนเดิม สี่คนน่าเบื่อหาห้องเดียวหาห้องจากไอเซิร์ฟนี่เลย นะGravity นะเราค่อยโชว์นะขอเล่นโซโล่สักแมตช์นะไม่กดกัน ดีเลยนะดีเลย หาทีมนี้แล้วกัน ไม่กดแล้วสัตว์ โอ้เจริญนะคนแม่งกวนประสาทไอ้เหี้ย ห้องนี้ก็ได้อะ ผมขอลอง test ดีหน่อยนะมันจะ reload เร็วขึ้นหรือเปล่านะซับเวลนี้ นี่เป็นร่าง M36 นะ อะไรที่เปลี่ยนไปก็คือมันหมุนเร็วขึ้นนะแล้วก็มีเรดาร์ที่กระพริบได้ชัดยิ่งขึ้น <laughs> แค่นี้แหละ นะ คือเปลี่ยนแค่นี้มึงอย่าเปลี่ยนเลยนะ ยังไม่ทัน reload กูก็ตายไปแล้วนะ เดี๋ยวมาลองอีกทีนะ เดี๋ยวมาดูนะเฮ้ยเร็วขึ้นเร็วขึ้น และ M37 นี่มันจะช้าลงอีกนะ <laughs> ผมไม่เข้าใจใครมันสร้างเดทวะ เร็วเร็ว ไอชิบกูตายเลยโอเคไม่เล่นละไม่เล่นละ พอละไม่เล่นละ เดทสี่ เอาเดทสี่ไม่บักเหรอ กูงง ตายครับ เชี่ย เอาตายแล้วเอ้าจะมาไหนไป เต็มเต็ม รอดได้ไหม เจ็ดเคเก่งไปแล้วเก่งไป ตุนจากไหนเนี่ย ฮะ ผมเอาปืนใหม่มาเล่นอีกแล้วกันนะเพื่อความแบบ แต่เล่น Nether ไม่อยากเล่นปืนใหม่อ่ะ <laughs> ปืนใหม่แม่งน่าเบื่อ ผมเล่นในจีนจนแบบ ชินแล้วไง แต่โชว์อีกสักครึ่งเกมแล้วกันเดี๋ยวผมขอเล่น Nether นะ สนุกกว่าสนุกกว่า อีเชี่ยเชี่ยเชี่ย ตาย มา เดี๋ยวมึงเจอต่ออู้เพชรเกิดเลยเหรอจ๊ะ เฮ้ยตายไป อ้าว ยืนนิ่งสิพี่สิจ๊ะ ไหนล่ะไหนล่ะ อ้าวอยู่ข้างบนอ้าวเชี่ยไม่โดนฮะ the fuck ไม่โดนได้ไง สักครู่ ไอ้ชิบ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 หัวแตกเลย ผมขอเล่น Nether หน่อยนะ ปืนใหม่มันก็ไม่มีอะไรมากนอกจาก stat มัน <laughs> ผมว่าลายมันงั้นๆนะให้ดู เดี๋ยวแม่งหาว่าโอ้โหได้ตัวเทพมาแม่งก็อยากเล่นแต่ Nether อะไรอย่างงี้ไม่ให้คนดูดูของใหม่เลยอะไรอย่างงี้โอ้ นี่เงี้ย มันก็แรงเท่า Nether แล้วจริงๆ Nether เออว่ะกระสุน Nether น้อยกว่า เดี๋ยวผมไปดูไปไอ้นี่ดีกว่าฮีโร่โจมตีกับ เคมีโจมตีว่ามันมากหรือเปล่านะถ้ามันไม่มากก็ นั่นแหละ นะ ก็คือกากกว่า Nether นะ เชี่ยแป๊บแป๊บ ศาสตร์แม่ง โอ้โหตายเก่งไปไหนเนี่ยพ่อคุณ มันเข้ามาก่อนหรือเปล่าวะ พี่จอยก็ไม่ได้เกาะหมดนะผมรู้สึกแบบว่าตัวโคตรเปราะ ผมน่าจะกากเองจริงๆนะกากเองด้วย เยส ฮอลโลวีนนะยังมีคนเอามาเล่นอีกนะแม่งโคตรกากดอยเลยปืนเนี่ย อ้าวขึ้นบนอย่างนี้มึงก็เสร็จกูสิครับ ยาวๆ เฮ้ยเหมือนข้างหลังจะไม่หนึ่ง ดูว่าละ อ่ะแหลกแหลกแหลกแล้วจ้ะ เฮ้ยไม่โดน ว้าวนิดนึงนะโอ้โหนี่หลดเพื่อนสวยงาม ขออภัยในความกักดอยเมื่อกี้นะมือมันติด <laughs> มือมันติด ขอวอร์มนิดนึงนะวอร์มนิดนึง ช่วงนี้อยู่โรงเรียนแม่งทำอะไรกันบ้านโอ้โห นี่มันดูฝั่งนี้ อะเจะอะเจะเนอะ แล้วมันก็จะออกมาฝั่งนี้ใหม่นะอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ชุบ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 อ้าวโดนเพื่อนลาดตาย เจริญ อ๋อแล้วก็เรื่องโหมด Zero Gravity นะเมื่อวานเห็นเขาบอกกันว่า Android เนี่ยไม่สามารถเล่นได้นะ แต่มีคนไปโพสต์ในเพจ Station นะว่า ถ้าคุณเนี่ยกดเกิดช้าอย่ากดเกิดเร็วนะกดแบบ10 0วิเนี่ย คุณก็จะสามารถเข้าเล่นได้อย่าง ไม่หลุดอะไม่คือถ้าเรากดเกิดปุ๊บมันจะหลุดทันทีนะ Android เมื่อวานใครที่ไปทดลองเล่นก็น่าจะรู้นะ ซึ่งมันไม่ใช่นะมันไม่เกี่ยวว่าคุณเกิดช้าคือ GM เขาแก้บั๊กแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องไปดูเทคนิคของแม่งนะแบบว่าอุ้ยเกือบเกิด0วินะแล้วมันจะไม่หลุดโอ้ไม่ใช่นะกดแม่งตรงๆมันก็ไม่หลุดนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อน โอ้โห มันเพิ่งแก้เมื่อคืนนะ GM หมวดใหม่มาพวกเราก็เลยไม่ได้เล่นกัน สักที เนี่ยเดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูละไอ้โหมดไอ้เนี่ย Zero Gravity นะ อ้าวแม่งลาดอีก โอ้โห เล่นเลยเนี่ย เล่นไรเล่นไร อ้าวอ้าวลงมาจากเสาแล้ว ลงมาจากเสา ไหนอีกหึหึ ชิบหายทำไมฮะ มึงยิงโดนได้ไงผมแหลกจัดล่ะ บ้าเน็ตแรงขนาดนี้มันแหลกได้ไงวะ หันปืนไปทางนู้นแต่แม่งเสือกโดน เดี๋ยวทีม มึงทำอะไรอยู่ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในอีกโหมดหนึ่งกันเลยนะก็คือโหมด Zero Gravity กระโดดสูงยอดฮิตของเราในเซิร์ฟจีนนะซึ่ง ไม่ควรเล่น นะยิ่งเล่นโหมดธรรมดากากลงเรื่อยๆเชี่ยกดพอดี คือมันกระโดดสูงไงพอกระโดดสูงจนชินปุ๊บเล่นโหมดธรรมดามันก็จะแบบเลยนะ เห็นไหมไม่หลุดแล้วนะ ไง สุดยอดเลย ไม่หลุดแล้วด้วย โหมดนี้นะสามารถกระโดดสูงแค่ไหนก็ได้สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเซิร์ฟจีนนะส่วนคนที่เคยเล่นแล้วไม่ต้องมาด่ากูว่ากูรู้แล้วกูรู้แล้วไม่ต้องบอกอะไรอย่างงี้ไม่ต้องนะ บอกคนที่ไม่เคยเล่นเซิร์ฟจีนนะ รู้ซะด้วย แล้วก็หาคนไปเรื่อยเราเจอหนึ่งคนแล้วหนึ่งลาย scope โอ้โหไม่แม่นเลยผม ไม่แม่นเลยว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยว้าวอีกแล้ว โอ้โหว้าวอีกแล้วผมไม่ยิงไม่ได้เลยหมดนี้ เอาจริงๆนะยิงไม่โดนเลยผมคนเดียวนะอ้าวโดนเฉยอีกอ่ะ อ้าวเล่นลายเล่นลายมึง สะในไม่หยิบมาเหรอฮะ เขาอยากเล่นมีดแล้วจัดให้ หมวดนี้นะเห็นเขาบอกกันว่าได้แรงบันดาลใจจากแฮกเกอร์นะ คือมัน <laughs> กระโดดสูงไงแต่กว่ามึงจะเอามาทำเป็นโหมดนี่ก็ แบบโปรกระโดดสูงหมดไปแล้วนะ ก็ดีไป ไอ้เชี่ยว้าว โอ้โหดีวิวจอยมาเล่นแล้ว มันดูครับว่าจะ อ้าวว้าวว้าวไอสัตว์ว้าวอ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 ้าว อะไรมึงนะฮะ อ้าวอะจะเฮ้ยกูโดนเลย เดวิลนี่ว่ะ อ้าวจะเล่นเหรอเดวิลเดี๋ยวมึงเจอแฟตเต็มหน้าแล้วครับ ไหนเอ้ยไหนเอ้ยผมพูดอย่างนี้เดี๋ยวผมโดนเอง ไอ้เชี่ยหลง คือโหมดนี้มันสามารถกระโดดมาก็ได้นะคือไม่จำเป็นแบบต้องขึ้นบันไดอุ้ยนี่มาแล้วเดวิล เดวิลตูนั่นไงครับเขาแม่นกว่าก็เรียบร้อยไปนะ ก็คือคิดดูแล้วผมความแม่นสไนเนี่ยนะในเป้านิ่งเนี่ยบางครั้งยังแทบยิงไม่โดนแล้ว แล้วมึงเอากระโดดสูงมาสักขนาดนี้กูจะยิงโดนไหมนะครับ เข้าใจทำนะโหมดนี้จุ๊บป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 ุ๊บเชยอ้าวมึงโดนกูโดนซุ่มอีกแล้วยังไม่ได้ทันยิงเลย อะไรนักหนาเนี่ย เฮ้หัวร้อนหัวร้อน หัวนี่ร้อนเป็นไฟอุ้ยเจอแล้วเดวิลอ้าวเฮียเฮีย ไล่ฟันเดวิลวะเนี่ยไม่ใช่นี่ว่ะ ไม้เบสบอลกันทั้งแถบเลยอะ ผมกระโดดไปเยอะดีกว่า ปืบตายห่าไป เจอแล้วเดวิล ปืบไอ้เชี่ยว่าว ว่าวไปแล้ว ขอให้ความกากอาจจะแบบว่าแตกกันได้นะก็ขออภัย <laughs> อาจจะมี พวกไหลกันบ้างนิดนึงก็ขออภัยนะมันสูงจริงนะอุ้ยเชี่ยไม่ตายโอ้โห เกาะทำด้วยอะไรวะ มึงไม่ตายอุ้ยชิป ว้าว ว้าวอีกแล้ว ยิงแม่งอ้าวว่ากดว้าวอีก ไอ้นี่บอกว่าที่เจ็บไม่ใช่เฮ้ยมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วอ้าวโดนลัก ไอ้เชี่ยเดวิลนี่ เดวิล กูเข้าป้อมละมา เข้ามาเซ อ้าวแม่งหาย เจอเดวิลไม่ทัน <sighs> ก็สนุกเนี้ยหมดนี้ นะ เพิ่มความอ้วนให้ตัวคุณนะ อุ้ยว้าว โธ่มันจะโดดทำไมเนี่ย โอเคนะผมเราก็มาต่อกันจากเมื่อกี้เนื่องจากมีคนเข้ามานะ หัวร้อนเลย หัวร้อนผมเลยต้องอัดใหม่นะโอ้โหแบบ ซีดเลยหัวนี่แม่งลุกเป็นแบบภูเขาไฟแม่งนอนหมอนไหมเลยเมื่อกี้ โอ้โห หมดอารมณ์เล่นเลยชิบหาย เหี้ย ผมเล่นวันนี้เสร็จผมพอนะ เราไปผมไม่แคร์ นี่ หัวแม่งไหม้เลยเมื่อกี้ถ้าอารมณ์มันตัดก็ขออภัยนะแบบชิวๆแล้วแม่งหัวร้อนก็ขออภัย คือแม่งไม่ไหวแล้วไอ้เชี่ย อัดหลายรอบมากแล้วแม่งก็แบบอย่างเงี้ยตลอดนะแบบมันชอบอะไรแทรกนักหนาไม่รู้ รำคาญ ชอบแม่งรอดึกๆโอเค พี่จอนทักมาเอาเชี่ยเล่นตัวพี่ไปก่อนโอเคครับผมเล่นอยู่ หัวแม่งร้อน ไม่ได้สไนแม่งแล้วมีดมาเหลาแม่งเลย จะมีแล้วประเด็น กระโดดหนีอุ้ย เอาไอ้โง่มีใบไม่บอลแม่งใช้ไม่เป็น มึงเจอเมสกูคิมนี่จะตายห่า ทิ่มแม่งเลย เอาจากความจริงนะไอ้นี่มันแปลผิดนะมันไม่ใช่ Magic Wand นะ เกมมันก็อย่างงี้แล้วนะคือมัน mace เนี่ยมันแปลว่าประมาณเนี้ยคือมันเป็นไม้แหลมๆเป็นเหมือนลูกตุ้มประมาณนั้นนะเป็นไม่เข้าใจภาษาไทยเรียกว่าอะไร เอาแน่ๆไอ้เนี่ยมันแปลว่า mace นะไอ้ที่จับเนี่ยคือมันคือ mace นะมันไม่ใช่ magic wand ที่เราแบบโอ้ไปดูกัน แล้ววันแรกที่เราเห็นมันอีเวนต์มาแล้วมันเขียนเป็น mace แล้วก็แบบในคลัง magic wand แล้วก็งงเอ้ยอันไหนมัน mace กันแน่วะเนี่ยก็อันนี้ครับคือ mace นะ นั่งงงแดกกันตั้งนานชิบหาย เดวิลเดวิลเรียบร้อยไม่ใช่เดวิลนี่หว่าไอ้เหี้ย แต่งตัวเหมือนกันเดะเลยออกไปยังเดวิลอ๋อยัง เรารอครับเรารอ อ้าวเหี้ยติด โธ่ ลำบากขี้เกียจ ขี้ กูจะเหล่ามั้งนะ คลิปนี้ผมจัดยาวๆนะเพราะว่าปืนมันเยอะไงของมันอัพมาเยอะรอบนี้นะ เดี๋ยว โอเคว่าจบแล้วนะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะก็ยังไงก็ขอฝากกดไลค์นะ แล้วก็ subscribe นะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะผมเพื่อเป็น กำลังใจให้พวกเรานะช่อง Game Mix Station นะจะมีเป็นคลิป Launchpad ใหม่ๆมาเรื่อยๆเป็นคลิปรีวิวเกมใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะ ก็ ฝากกันด้วยผมก็ ไปแล้วผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ